ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
บ้านเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่สุดปลายซอยในหมู่บ้านเงียบสงบบ้าน หลังนี้เคยเป็นของตระกูลเก่าแก่ที่อาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุคนแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นสมาชิกในบ้านก็ทยอยย้ายออกไปทีละคนจนในที่สุดบ้านก็ถูกปล่อยร้างไม่มีใครกล้าเข้าใกล้โดยเฉพาะห้องใต้ดินของบ้านที่ถูกปิดตายมาหลายสิบปี วันหนึ่งเมย์นักศึกษาสาวที่เรียนเอกโบราณคดีได้ย้ายเข้ามาเช่าบ้านหลังนี้เพราะค่าเช่าถูกจนน่าตกใจแม้เพื่อนๆจะเตือนเรื่องข่าวลือเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แต่เธอไม่เชื่อเรื่องผีและคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อขู่เด็กๆคืนแรกที่เมย์เข้ามาอยู่ทุกอย่างก็ดูปกติแต่พอถึงช่วงกลางดึกเธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากใต้พื้นบ้านมันเหมือนเสียงคนกระซิบเบาๆช่วยด้วยช่วยฉันที เมย์พยายามไม่สนใจคิดว่าตัวเองคงหูแว่วไปเพราะความเหนื่อยแต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นทุกคืนและทุกครั้งที่เธอเดินผ่านประตูห้องใต้ดินเธอจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองอยู่ ความสงสัยทำให้เธอตัดสินใจหาคำตอบเช้าวันหนึ่งเธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้และพบว่ามันเคยเป็นบ้านของตระกูล อัครเดชซึ่งเคยเกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญเมื่อสามสิบปีก่อน จากบันทึกข่าวเก่าหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแก้วลูกสาวคนเล็กของตระกูลได้หายตัวไปอย่างลึกลับแต่ไม่มีใครพบร่องรอยของเธออีกเลยหลายคนเชื่อว่าเธอหนีออกจากบ้านแต่ชาวบ้านบางคนแอบกระซิบกันว่าเธออาจไม่ได้ออกไปไหนแต่อาจถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้เอง หัวใจของเมย์เต้นแรงขึ้นเธอรู้สึกเหมือนเธอเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆในคืนถัดมาเธอรวบรวมความกล้าและตัดสินใจเปิดประตูห้องใต้ดิน ที่ถูกปิดตายมานานมันเป็นประตูไม้เก่าๆที่มีแม่กุญแจขึ้นสนิมแต่เมื่อเธอลองขยับดูประตูเปิดออกอย่างง่ายดายราวกับมีใครรอให้เธอเข้ามานานแล้ว เมื่อไฟฉายในมือส่องลงไปเมย์เห็นบันไดไม้ที่ทอดลงไปสู่ห้องเล็กๆด้านล่างอากาศในนั้นเหม็นอับและเย็นผิดปกติขณะที่เธอเดินลงไปเธอสัมผัสได้ถึงแรงลมที่เหมือนไม่ได้มาจากที่ไหน และที่มุมห้อง เธอเห็น เศษผ้ามอสอที่คล้ายกับเสื้อของใครบางคนและเมื่อเธอส่องไฟไปที่พื้นดินเธอก็ต้องช็อกจนแทบลืมหายใจ โครงกระดูกของมนุษย์ถูกฝังอยู่ตรงนั้น ขณะเดียวกันเธอได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ขอบคุณที่มาพบฉัน เสียงนั้นเย็นเยียบและดังอยู่ข้างหูของเธอ เมย์กรีดร้องสุดเสียงวิ่งหนีออกจากห้องใต้ดิน โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย หลังจากวันนั้นเมย์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ และพวกเขาก็พบว่ากระดูกที่อยู่ใต้ดิน เป็นของแก้วที่หายตัวไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ คืนหนึ่งหลังจากเธอย้ายออกเมย์ได้รับข้อความจากหมายเลขแปลกๆ ข้อความนั้นเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่ช่วยฉัน ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว แต่เธอแน่ใจหรือว่าฉันไปแล้วจริงๆ และหลังจากนั้นเมย์ก็ไม่เคยมีคืนที่สงบสุขอีกเลย บ้านหลังนี้เคยเป็นของตระกูลอัครเดช ซึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่ที่อาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุคนแต่แล้ววันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น สมาชิกในบ้านทยอยย้ายออกไปทีละคนบ้าง ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ จนในที่สุดบ้านก็ถูกปล่อยร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายมาหลายสิบปี เสียงกระซิบในความมืด เมย์นักศึกษาสาวผู้รักการสำรวจ และเรียนเอกโบราณคดีได้ย้ายเข้ามาเช่าบ้านหลังนี้เพราะค่าเช่าถูกจนน่าตกใจแม้เพื่อนๆจะเตือนเกี่ยวกับข่าวลือของบ้านหลังนี้แต่เธอไม่เชื่อเรื่องผีและคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าขู่เด็กๆ คืนแรกที่เธอเข้ามาอยู่ทุกอย่างก็ดูปกติแต่พอถึงช่วงกลางดึกเธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากใต้พื้นบ้าน มันไม่ใช่เสียงหนูหรือเสียงไม้ลั่นเหมือนเบื้อนเก่าๆทั่วไป แต่มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาฟังไม่ได้สับ ช่วย ช่วยฉันที เธอสะดุ้งเฮือกลืมตาโพลงจ้องไปที่เพดานห้องของตัวเองเสียงนั้น เงียบลงไปแต่เธอแน่ใจว่าเธอไม่ได้หูแว่ว คืนต่อมาเสียงกระซิบก็กลับมาคราวนี้มันชัดเจนกว่าเดิม ฉันอยู่ที่นี่ ฉันหนาวเหลือเกิน เสียงนั้นดังมาจากใต้พื้นบ้านตรงจุดที่เป็นห้องใต้ดิน เช้าวันรุ่งขึ้นประตูที่ถูกปิดตาย เมย์เริ่มสำรวจบ้านเธอพบประตูไม้เก่าๆ บริเวณห้องเก็บของมันมีแม่กุญแจขึ้นสนิมล็อกไว้อย่างแน่นหนาดูเหมือน ไม่มีใครเปิดมันมาเป็นสิบสิบปี เธอลองเคาะประตูเบาๆทันใดนั้น ปัง เสียงเคาะกลับดังขึ้นจากด้านในราวกับมีใครอยู่ข้างใน เธอถอยหลังด้วยความตกใจแต่ก็รวบรวมสติแล้ว ตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ จากบันทึกข่าวเก่าบ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวอัครเดช ซึ่งเคยเกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญเมื่อ สามสิบ ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งชื่อ แก้ว ลูกสาวคนเล็กของตระกูล ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ พ่อของเธออ้างว่าเธอหนีออกจากบ้าน แต่ชาวบ้านบางคนกระซิบกันว่าเธออาจไม่ได้ออกไปไหน แต่อาจถูกขังอยู่ในบ้านนี้เอง ความสงสัยทำให้เธอหากุญแจเก่าๆคืนที่เมย์ตัดสินใจเปิดประตูในบ้านมาลองไขแม่กุญแจที่ล็อกห้องใต้ดินอยู่เมื่อเธอบิดกุญแจแม่กุญแจที่ควรจะขึ้นสนิมจนเปิดไม่ได้กลับเปิดออกอย่างง่ายดายทันทีที่ประตูเปิดออกลมเย็นวูบหนึ่งพัดออกมาจากด้านในทั้งๆที่ในนั้นไม่มีหน้าต่างหรือทางลมเลย บันไดไม้เก่าผุๆนำลงไปสู่ห้องเล็กๆด้านล่างเธอค่อยๆย่างเท้าลงไปพร้อมกับไฟฉายในมือ ขณะที่ไฟฉายส่องไปรอบๆเมย์เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอส่องไฟไปที่พื้นและเห็น เศษผ้ามอสอที่เหมือนเป็นเสื้อของใครบางคน หัวใจเธอเต้นรัวเธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้สิ่งนั้นและเมื่อเธอใช้มือเขี่ยฝุ่นออก เธอเห็นโครงกระดูกของมนุษย์ กระดูกยังคงมีร่องรอยของเครื่องประดับอยู่และจากบันทึกข่าว นี่มันกระดูกของแก้ว ในวินาทีนั้นเอง ไฟฉายในมือของเธอก็ดับลง ห้องทั้งห้องจมดิ่งสู่ความมืดเมตัวแข็งทื่อเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัวเธอคราวนี้มันไม่ใช่เสียงเดียวแต่เหมือนมีหลายเสียงประสานกัน เธอเจอฉันแล้ว แต่เธอแน่ใจหรือว่าเธอมาแค่คนเดียว เมย์รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆอยู่ข้างหลังเธอหันขวับไป และเห็นใบหน้าซีดเผือดของหญิงสาวในเงามืดดวงตาของเธอไร้แวว และริมฝีปากซีดๆขยับช้าๆว่า อยู่กับฉันสิ เมย์กรีดร้องสุดเสียงวิ่งหนีออกจากห้องใต้ดินพอถึงข้างบนเธอปิดประตูล็อกไว้เหมือนเดิมและเก็บข้าวของหนีออกจากบ้านทันที เธอแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบความลับที่ไม่อาจหลับไหลและพวกเขาก็พบว่ากระดูกที่อยู่ใต้ดินเป็นของแก้วที่หายตัวไปเมื่อสามสิบปีก่อน แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ คืนหนึ่งหลังจากเธอย้ายออกเมย์ได้รับข้อความจากหมายเลขแปลกๆข้อความนั้นเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่ช่วยฉัน ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว แต่เธอแน่ใจหรือว่าฉันไปแล้วจริงๆและหลังจากนั้นทุกคืนเมย์ก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ฉันอยู่ตรงนี้ เมย์ไม่สามารถลืมเหตุการณ์ในคืนนั้นได้เลยไม่ว่าเธอจะพยายามบอกตัวเองว่า นั่นเป็นแค่ภาพหลอนจากความเครียดแต่มันก็ไม่ใช่แค่ภาพในหัวเพราะเธอได้รับข้อความปริศนาที่ยืนยันว่ามีบางสิ่งยังคงตามเธอมา เธอพยายามใช้ชีวิตตามปกติแต่ทุกคืนเธอจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ฉันอยู่ตรงนี้ มันดังอยู่ข้างๆเธอแม้ว่าเธอจะอยู่ในห้องล็อกแน่นหนาก็ตาม เธอพยายามปิดไฟนอนแต่ทุกครั้งที่เธอหลับตาเธอรู้สึกถึงเงาดำที่ยืนอยู่ข้างเตียงมันไม่เคยแตะต้องเธอแต่เธอสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกของมัน วันหนึ่งเมย์ตัดสินใจไปพบป้ารำไพ ภาพสะท้อนในกระจกหญิงชราที่เป็นชาวบ้านเก่าแก่และเคยอยู่ใกล้บ้านหลังนั้นมาก่อน เมื่อป้ารำไพได้ยินว่าเมย์เป็นคนเปิดห้องใต้ดินสีหน้าของแกซีดเผือด หนูไปเปิดมันทำไมป้ารำไพร้องเสียงสั่น หนูไม่รู้หรือว่ามันไม่ได้อยากให้ออกไปแต่มันอยากให้ใครสักคนเข้าไปอยู่ด้วยต่างหาก คำพูดนั้นทำให้เมย์เย็นวาบไปทั้งตัว ป้ารำไพเล่าให้เธอฟังว่าแก้วไม่ได้ถูกฆ่าตายโดยอุบัติเหตุแต่เธอถูกพ่อของเธอขังไว้ในห้องใต้ดินเพราะความคลุ้มคลั่งของเขาเอง พ่อของแก้วเป็นคนทำเขาสงสัยว่าแก้วมีชู้และทำให้ตระกูลอับอายเขาเลยขังแก้วไว้ในนั้น วันแล้ววันเล่าไม่มีใครได้ยินเสียงเธอเพราะเขาเปิดเพลงกลบเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเธอ เมย์เริ่มตัวสั่น แล้วไม่มีใครช่วยเธอเลยเหรอคะ ป้ารำไพส่ายหน้าไม่มีใครกล้าคนที่พยายามเข้าไปช่วยก็หายตัวไป คำพูดนั้นทำให้เมย์เริ่มใจไม่ดีเธอจำได้ว่าเธอเป็นคนเดียวที่เปิดประตูห้องใต้ดิน หลังจากมันถูกปิดตายมานาน ป้าหมายความว่าเมย์กลืนน้ำลายลงคอ ป้ารำไพมองเธอด้วยแววตาสงสาร มันอาจจะยังไม่จบหรอกลูกเพราะวิญญาณที่ถูกจองจำมานานขนาดนั้นคงไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆคืนนั้นเงาในห้องของเมย์เมย์กลับมาที่ห้องของเธอด้วยความหวาดระแวงเธอปิดไฟล็อกประตูและพยายามข่มตาหลับ แต่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอค่อยๆหรี่ตาขึ้นมาและทันใดนั้น ในกระจกตรงปลายเตียง เธอเห็นร่างของผู้หญิงในชุดขาดรุ่งริ่งผิวซีดเผือดและดวงตากลมโบจ้องมาที่เธอ เมย์สะดุ้งสุดตัวรีบลุกขึ้นและมองไปรอบห้องแต่ ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เธอหันกลับไปที่กระจก และเธอยังเห็นมันอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้มันยกมือขึ้นช้าๆแล้วชี้มาที่เมย์ เสียงกระซิบแหบพร่าดังขึ้นในหูของเธอ ถึงเวลาของเธอแล้ว เสียงกระซิบแหบพร่ายังคงดังอยู่ข้างหูเมย์ ถึงเวลาของเธอแล้ว ร่างในกระจกจ้องตรงมาที่เธอแม้ว่าเธอจะหันหลังกลับไปมองแต่ในห้องก็ยังว่างเปล่าเหมือนเธอเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ตรงนั้น แต่ในวินาทีนั้นเอง ปัง เสียงกระแทกประตูดังลั่นเหมือนมีบางอย่างพยายามจะพังเข้ามาเมตัวแข็งที่รู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น เสียงเคาะเปลี่ยนเป็นเสียงขูดลากไปตามพื้นไม้ช้าๆกลับมากลับมาหาฉัน เธอเริ่มหายใจไม่ออกรู้สึกถึงความเย็นที่ปกคลุมไปทั่วห้องก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทเธอคิดว่าฝันร้ายจบลงแล้ว แต่ทันใดนั้น ไฟในห้องดับพรึบ และเธอได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังเดินอยู่ใต้พื้นห้อง ความหวาดกลัวถึงขีดสุดกลับสู่ห้องใต้ดินอีกครั้งแต่มันไม่อาจเทียบได้กับความสงสัยที่กัดกินจิตใจของเธอเมย์ตัดสินใจว่าเธอต้องกลับไปที่ห้องใต้ดินเพื่อหาคำตอบ เธอถือไฟฉายมือสั่นเทาขณะไขกุญแจเปิดประตูห้องใต้ดินอีกครั้งประตูเปิดออกช้าๆพร้อมกับลมเย็นเยือกที่พัดออกมาจากด้านในเหมือนมีใครกำลังรอเธออยู่ เธอค่อยๆก้าวลงไปทีละขั้นบันไดไม้ส่งเสียงเอียดอาดจนเหมือนจะแตกหัก เมื่อเท้าของเธอสัมผัสพื้นเธอก็รู้สึกได้ทันทีว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ไฟฉายในมือเริ่มสั่นแสง เมื่อเธอหันไปส่องไฟที่มุมห้องตรงที่เคยพบกระดูก แต่มันหายไปแล้ว พื้นดินที่เคยมีซากกระดูกตอนนี้เรียบเนียนเหมือนไม่เคยมีอะไรถูกฝังอยู่ที่นั่นมาก่อน และในขณะที่เธอกำลังจะถอยหลัง เสียงหายใจแผ่วๆดังขึ้นข้างหลังเธอ เธอแข็งทื่อกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะหันไปช้าๆ และเธอเห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้น หญิงสาวในชุดเก่าโทรมผิวซีดขาว ผมยาวยุ่งเหยิงปกปิดใบหน้าท่อนแขนมีรอยขีดข่วนและเล็บแตกจนฉีกขาด แต่สิ่งที่ทำให้เมย์แทบหยุดหายใจคือ รอยยิ้มของเธอ ริมฝีปากแตกร้าวของร่างนั้นค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้มผิดรูป ดวงตากลมโบของเธอจ้องตรงมาที่เมย์ ฉันรอมานานแล้ว เสียงของเธอแหบพร่าเหมือนลมหายใจสุดท้ายของคนกำลังขาดใจ เธอค่อยๆยื่นมือที่ซีดเซียวออกมา มาอยู่ด้วยกันเถอะ เมย์ถอยหลังแต่ร่างนั้นเคลื่อนมาหาเธอเร็วขึ้น เธอกรีดร้องสุดเสียงไฟฉายในมือร่วงลงพื้นทุกอย่างกลายเป็นความมืด และสิ่งสุดท้ายที่เธอจำได้ คือมือเย็นเฉียบที่สัมผัสเข้าที่ไหล่ของเธอก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เช้าวันถัดมาชาวบ้านพบเมย์หมดสติอยู่หน้าบ้านเก่า หลังนั้นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเหมือนถูกเล็บจิก และสิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกที่สุดก็คือ เธอยิ้มอยู่ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นเมย์อีกเลย แต่ในคืนที่เงียบสงัดหากใครผ่านไปใกล้บ้านหลังนั้นพวกเขามักจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ฉันอยู่ตรงนี้ หลังจากวันนั้นเมย์ก็หายตัวไป ไม่มีใครพบร่างของเธออีกเลยแต่ชาวบ้านต่างร่ำลือกันว่าดวงวิญญาณที่อยู่ในห้องใต้ดินไม่ได้ต้องการแค่ใครสักคนมาเจอมัน แต่มันต้องการใครสักคนมาอยู่แทนที่มัน ตั้งแต่วันนั้นบ้านร้างหลังนั้นก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ทุกคืนเสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากห้องใต้ดิน เสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากซอกมุมของบ้าน เงาดำปรากฏขึ้นที่หน้าต่างแม้ว่าบ้านจะไม่มีใครอยู่ คืนหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นห้าคนกล้าท้าทายตำนานคืนสยองของกลุ่มวัยรุ่น พวกเขาอยากพิสูจน์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่า พวกเขาพากันปีนเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น พร้อมกับกล้องและไฟฉายคิดว่าจะถ่ายคลิปลงโซเชียลให้กลายเป็นกระแส ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไปในบ้านอากาศรอบตัวเย็นเฉียบผิดปกติทั้งที่เป็นฤดูร้อน แปลกว่าทำไมมันหนาวจัง เสียงหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นแต่ไม่มีใครใส่ใจพวกเขาเดินต่อไปที่ประตูห้องใต้ดิน ซึ่งตอนนี้มันถูกล็อกด้วยโซ่สนิมเครอะ ลองเปิดดูสิว่าเพื่อนคนหนึ่งพูดติดตลก ชายคนหนึ่งในกลุ่มชื่อโอมตัดสินใจยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอแต่ทันทีที่กล้องของเขาส่องไปที่ประตูห้องใต้ดิน โซ่ที่ล็อกอยู่ก็หลุดออกเองต่อหน้าต่อตาพวกเขา ทุกคนเงียบกริบก่อนที่เสียงกระซิบเย็นๆจะดังขึ้นจากใต้บันได เข้ามาสิ ในวิดีโอของโอมเห็นเงาดำๆยืนอยู่หลังประตูห้องใต้ดิน เพื่อนๆทุกคนต่างกรีดร้องพวกเขารีบวิ่งหนีออกจากบ้านทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ข้างใน แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น หลังจากวันนั้นทุกคนในกลุ่มเริ่มเจอเรื่องแปลกประหลาด หนึ่งในนั้นปาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหันรถของเขาชนกับต้นไม้ โดยไม่มีสาเหตุ และในกล้องวงจรปิดเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่กลางถนนก่อนที่รถจะพุ่งชน อาร์ตฝันร้ายทุกคืนเขาฝันว่าตัวเองติดอยู่ในห้องใต้ดินมีมือเย็นเฉียบจับขาของเขาไว้และเสียงกระซิบบอกว่าอยู่กับฉันสิ เขาตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับรอยช้ำรอบข้อเท้าเหมือนมีใครบางคนพยายามลากเขาไป ส่วนโอมที่เป็นคนถ่ายวิดีโอกลายเป็นคนเก็บตัวไม่พูดจากับใคร เขาพูดประโยคเดิมซ้ำๆเราไม่ควรไปที่นั่นเราไม่ควรไปที่นั่น จนวันหนึ่งเขาฆ่าตัวตายในห้องของตัวเอง และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ กล้องวิดีโอของเขายังคงเปิดอยู่และในวิดีโอล่าสุดปรากฏภาพของหญิงสาวที่ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติก่อนที่เธอจะเอื้อมมือออกมาทางหน้าจอ ตำนานที่ไม่เคยจบบ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ ทุกครั้งที่ใครเดินผ่านจะได้ยินเสียงแปลกๆลอดออกมา บางคืนมีคนเห็นหญิงสาวยืนอยู่ที่หน้าต่างบ้านยิ้มให้กับผู้ที่เดินผ่าน และหากคุณได้ยินเสียงกระซิบในเวลากลางคืน ฉันอยู่ตรงนี้ อย่าหันกลับไปมอง เพราะคุณอาจจะเห็นเธอกำลังจ้องคุณอยู่ บ้านร้างยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในมุมมืดของหมู่บ้าน หลังจากเหตุการณ์ของกลุ่มวัยรุ่นที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกเลยแต่คำสาปของมันยังไม่จบสิ้น หลังจากการตายของโอมและปาล์มคนอื่นๆที่รอดชีวิตจากคืนสยองก็ค่อยๆเปลี่ยนไป อาร์ตหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยวันสุดท้ายที่มีคนเห็นเขาคือคืนหนึ่งที่เขาเดินกลับบ้านด้วยท่าทางหวาดกลัวภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเขาวิ่งหนีอะไรบางอย่างทั้งๆที่ในวิดีโอไม่มีอะไรเลย พลอยเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในบ้านตัวเองทุกคืนเธอจะได้ยินเสียง มาอยู่ด้วยกันสิ และทุกครั้งที่มองไปที่กระจกเธอเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเธอจนสุดท้ายเธอเสียสติและต้องเข้ารับการรักษาทางจิต เรื่องราวของพวกเขาถูกเล่าต่อกันไปเรื่อยๆและบ้านร้างก็กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามแต่ถึงแม้ไม่มีใครเข้าไปวิญญาณก็ยังไม่หยุดอาฆาต หลายปีต่อมากลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่านักล่าผี คือหลอนของผู้บุกรุกจากรายการดังในโซเชียลตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังนั้นเพื่อพิสูจน์ว่ามันเฮี้ยนจริงหรือไม่พวกเขาเชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่ตำนานที่ถูกแต่งขึ้น กล้องตั้งไว้ทุกมุมบ้านมีทั้งเครื่องบันทึกเสียงและอุปกรณ์ตรวจจับพลังงาน เมื่อพวกเขาเปิดประตูห้องใต้ดินออกอุณหภูมิรอบตัวลดลงจนมองเห็นไอเย็นจากลมหายใจ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนชะงักคือข้อความที่เขียนอยู่บนผนังเก่าๆ ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ตัวหนังสือดูเหมือนถูกขูดด้วยเล็บและบางตัวเปื้อนคราบสีดำคล้ายเลือดแห้ง จู่ๆวิทยุสื่อสารของพวกเขาก็ส่งเสียงดังแต่ไม่มีใครพูด เสียงที่ได้ยินคือเสียงของผู้หญิงร้องไห้ กลับมา ทันใดนั้นไฟฉายทุกกระบอกก็ดับลง พร้อมกันเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากรอบๆห้องใต้ดิน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ออกไปจากที่นี่เถอะว่ากูไม่โอเคแล้วหนึ่งในทีมพูดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว แต่สายเกินไปแล้ว เพราะเสียงประตูห้องใต้ดินปิดดังปัง พวกเขาพยายามผลักเปิดแต่เหมือนมีแรงบางอย่างกดทับประตูไว้ และในตอนนั้นเองเงาร่างของหญิงสาวก็ปรากฏขึ้นจากมุมมืด เธอยืนก้มหน้ากับพื้นผมดำยาวปกปิดใบหน้าร่างกายผอมบางซีดเผือดแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเธอกำลังยิ้ม พวกคุณมาอยู่กับฉันแล้ว เสียงหัวเราะของเธอแผ่วเบาก่อนจะดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นดังขึ้น กล้องทุกตัวในห้องใต้ดินดับวูบลง เช้าวันรุ่งขึ้นมีเพียงกล้องตัวเดียวที่ถูกพบอยู่หน้าบ้านร้าง และในคลิปสุดท้ายที่บันทึกไว้ มันแสดงให้เห็นภาพของประตูห้องใต้ดินเปิดออกช้าๆ และมีเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในวิดีโอ เธออยู่ที่นั่นรอเธออยู่ และจากนั้นทุกอย่างก็ดับไป หลังจากคืนสยองที่กลุ่มนักล่าผี หายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านร้างหลังนั้นอีก แต่ตำนานของมันยังคงเล่าต่อกันไปบางคนบอกว่าห้องใต้ดินนั้น เป็นประตูไปสู่โลกของความตาย และวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกขังอยู่ในนั้นต้องการดึงใครสักคนลงไปแทนที่เธอ หลายเดือนผ่านไปบ้านหลังนั้นถูกสั่งทุบทำลาย เพราะชาวบ้านทนความหลอนของมันไม่ไหวพวกเขาหวังว่าเมื่อบ้านถูกรื้อถอนคำสาปจะสิ้นสุดลง เครื่องจักรกลหนักเริ่มทำงานคนงานใช้ค้อนทุบกำแพงและบ้านทั้งหลังพังลงเป็นเศษซาก แต่เมื่อพวกเขาเริ่มขุดไปถึงชั้นใต้ดิน พวกเขาพบประตูบานหนึ่งฝังอยู่ใต้พื้นดิน มันเป็นประตูไม้เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนคล้ายกับว่ามีคนพยายามข่วนมันจากข้างใน เมื่อคนงานพยายามเปิดมันออกมามีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทันทีที่ประตูถูกงัดออกเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังออกมาจากหลุมลึกนั้น และลมเย็นเยือกก็พัดออกมาพัดผ่านทุกคนเหมือนพลังบางอย่างหลุดออกมาอิสระ ฉันเป็นอิสระแล้ว เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นข้างหูของคนงานทุกคนแม้ว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ พวกเขาวิ่งหนีจากที่นั่นด้วยความหวาดกลัวทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง หลังจากบ้านถูกทำลายที่ดินผืนนี้ก็ถูกปล่อยรกร้างไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกจุดจบหรือจุดเริ่มต้น แต่ในคืนที่เงียบสงัดหากคุณเดินผ่านสถานที่แห่งนี้คุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ฉันอยู่ตรงนี้ และหากคุณหันกลับไป คุณอาจเห็นเธอยืนอยู่ข้างหลังคุณ
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ